เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความตระหนกตกใจหรือแตกตื่นได้ครับเพราะยังไงข้อมูลที่ ส่วนราชการให้เป็นข้อมูลจริงเปิดเผยได้และติดตามได้อย่างต่อเนื่องครับ
ครับผมวันนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับแม้ว่าจะเห็นได้ว่าวิกฤตขนาดขาดน้ำเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นแต่ว่าเราคนไทยก็ต้องช่วยกันนะครับในการประหยัดน้ำเพื่อที่จะฟันฝ่าวิกฤตภัยแล้งนี้ไปด้วยกันนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ
ครับวันนี้ขอบพระคุณท่านผอ.ครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับเราพักกันก่อนครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายรายการพร้อมกันครับ
ชาวเกาะ น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ สิ่งดีๆสำหรับคุณ
อุตสาหกรรมทองคำในประเทศไทยยังสามารถเติบโตได้ และมีโอกาสทางธุรกิจในอีกหลายประเทศ บริษัทอัครารีซอร์สเซสจำกัดมหาชน ผู้ประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำมาตรฐานสากลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่เป็นต้นทางของการผลิตทองคำที่สำคัญ ในการเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการอุตสาหกรรมทองคำในประเทศ ซึ่งประเทศไทยในขณะนี้มีความพร้อมในทุกๆด้าน ทั้งในเรื่องของการสกัดทองคำที่ได้มาตรฐานโลก และมีผู้ค้าทองคำที่มีประสบการณ์ในตลาดโลก ซึ่งจากการลงพื้นที่ศึกษาสายแร่ทองคำของบริษัทอัครารีซอร์สเซสพบว่ายังมีสายแร่ทองคำที่สามารถใช้ประโยชน์ได้อีกหลายพื้นที่ในประเทศ สามารถลดการนำเข้าทองคำจากต่างประเทศ ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยเติบโตในธุรกิจทองคำได้อีกอย่างยั่งยืน
สำหรับอัคราเราได้มีการทำการผลิตทองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับผมเป็นระยะเวลา สิบห้า ปีแล้วนะครับผมและเราก็ได้มีการสำรวจแหล่งใหม่ๆสำหรับทองคำเพื่อให้ มีเหมืองใหม่เกิดขึ้นนะครับในจุดนี้ทางนักธรณีวิทยามั่นใจว่ามีทองเพิ่มในประเทศไทยที่จะสามารถเลี้ยงคลัสเตอร์ที่เป็นทองคำแล้วก็ ซึ่ง สามารถที่จะเป็นอัญมณีทองส่งออกไปต่างประเทศได้
ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปี ในการทำธุรกิจเหมืองทองของบริษัทอัครารีซอร์สเซสจำกัดมหาชน ไม่ได้มุ่งแต่กำไรจากการทำธุรกิจทองคำเท่านั้น แต่ยังให้ความสำคัญกับการดูแลสิ่งแวดล้อม และความเป็นอยู่ของชุมชนต่างๆ ที่อยู่โดยรอบเหมืองทองคำด้วย ประชาชนสามารถมีอาชีพจากการทำเหมืองแร่ทองคำ และได้รับการสนับสนุนในการประกอบอาชีพต่างๆ ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นแนวทางที่ชัดเจนของบริษัทอัครารีซอร์สเซสที่จะดูแลและให้โอกาสแก่ทุกคนในการยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
ร่างกายเป็นกลไกซับซ้อนค่ะ แต่จะทำแบบนี้ได้ร่างกายต้องฝึกฝนค่ะ
ใหม่ วีฟิตน้ำนมจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวสีม่วงสัญชาติไทย วิตามิน เอ ช่วยในการมองเห็น บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการ